สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เก้าโมงเช้านะคะ กุหลาบบ้านกุลค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้จะพามาชมอีกหนึ่งต้นนะคะ อยากจะโชว์ ต้นเดียวเดี่ยวๆเลยค่ะ Abraham Darby นะคะ สีส้ม อันนี้ไซส์อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเซนนะคะ ปลูกมาก็หลายปีแล้วนะคะ ฟังเสียงนกร้องตั้งแต่เช้าเลยนะคะ อากาศดีมากค่ะวันนี้ ตอนนี้อยู่ที่ สิบสอง องศานะคะ ถ้าช่วงกลางวันก็ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ดีไม่ดีไป ยี่สิบ องศาเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศอุ่นแล้วนะคะ อุ่นแล้ว กุหลาบก็โตไวค่ะ ถ้าอากาศอุ่น ปลูกเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคะ ต้นนี้ของเดวิสออสตินค่ะ <coughs> นี่ค่ะ Abraham Darby อันนี้ก็เป็นอีกต้นที่แนะนำว่าต้องมีนะคะ สวยนะคะ แล้วก็หอมค่ะ โคนต้น โคนต้นมีอยู่สองกิ่งใหญ่นะคะ กิ่งกระโดงก็ไม่แตกนะคะ แตกยากจริงๆ แนะนำให้มัดกิ่งกุหลาบออกนอกซุ้มนะคะ ใบเริ่มมาเริ่มแตก ออกดอกดกให้ทุกปีนะคะ ถึงจะไม่มีกิ่งใหม่ก็เนี่ยค่ะ แตกตาแล้วก็ติดดอกมาให้ตลอดเลย บรรยากาศตอนเช้านี่ดีจริงๆเลยค่ะ ตื่นมารับแสง ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ รออีกให้มันโตสักหน่อยนะคะ จะทำการฉีดยาค่ะ ใบมันยังไม่เยอะมาก บางตาก็ยังไม่ได้แตกมาเยอะนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ฉีดยา เดี๋ยวรออีกหน่อยนึง ก็จะทำการฉีดยา โคนต้นระวังอย่าให้รกนะคะ บางคนชอบเอาหญ้าเอาอะไรที่มาคลุมตรงโคนต้นมันนะคะ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ มันจะทำให้ตรงโคนเนี่ยเป็นเชื้อราหรือเชื้อโรคได้นะคะ อันนี้ไม่แนะนำนะ ทำให้โล่งๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ย แดดส่องดีนะคะ แล้วก็จะทำให้แตกตาแตกกิ่งกระโดงเร็วขึ้นค่ะ กุหลาบนี่ต้องระวังนะคะ เชื้อราเชื้อโรคค่ะ แฉะๆไม่ดีนะคะ ปล่อยให้แห้งบ้าง ปลูกลงดินนี่ก็จะดีอย่างค่ะ ปลูกในกระถางก็ ก็ดีเหมือนกัน มันโยกย้าย เอาไปตั้งตรงไหนก็ได้ในมุมที่เราอยากให้มันไปตั้งนะคะ เนี่ยสีขาวๆนี่เพี้ยแป้งมาอีกแล้วค่ะ เพี้ยแป้งหรือเพี้ยหอยทากนะคะ เนี่ย สีขาวๆนั่นนะ เดี๋ยวจะเอาแปรงสีฟันออกมาขูดๆแล้วค่ะ แปรงสีฟันเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาขูดๆออก เอาน้ำส้มสายชูมามาฉีดก็ได้ค่ะ รักษาไม่หายแต่ก็นิดๆหน่อยๆก็ยังดี แตกตาเยอะนะคะ แตกตาเยอะ แต่ตอนนี้ยังดูไม่ออกนะคะว่าตาไหนเป็นตาที่สมบูรณ์แข็งแรง ตาไหนเป็นตาที่กิ่งตาบอดยังดูไม่ออกนะคะ ถ้าดูออกเราก็เด็ดทิ้งได้ คือตาที่มัน ไม่ดอกนั่นแหละค่ะ แต่ตอนนี้มันยังดูไม่ออกนะคะ ยังสังเกตไม่ได้ Abraham Darby นะคะ เนี่ยพวกดอกไม้พวกนี้ก็เริ่มบานแล้วนะคะ อยู่ข้างล่างเนี่ย สีขาวๆเนี่ยค่ะ เริ่มบานกันเยอะแล้ว อย่าสะระแหน่ยังไม่ได้ปลูกเลยค่ะ ซื้อมาเมื่อวานนี้ หนึ่งต้น ต้นเล็กๆ ปลูกไปเรื่อยค่ะ ปลูกไปเรื่อย ด้านหลังนั้นก็ อะไรนะ ดอกดารารัตน์ค่ะ ปลูกก็ดีนะคะ กันหนอน หนอนที่อยู่ใต้ดินนะคะ ไอตัวด้วงสีขาวๆที่จะมากินรากกุหลาบรากต้นไม้ค่ะ มันไม่ค่อยชอบหัวไอ้นี่ค่ะ มันเหม็น ก็จะไม่ค่อยมารบกวนเท่าไหร่ <coughs> บรรยากาศตอนเช้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ พาชมแค่ต้นนี้ละค่ะวันนี้